สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสาธิตการแบ่งชั้นเค้กกันนะคะ ในท้องตลาดก็จะมีตัวแบ่งชั้นเค้กอยู่หลากหลายนะคะ เราก็สามารถเลือกตามที่เราถนัดนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวที่เป็นแบบนี้กันนะคะ ว่าการใช้งานเขาทำยังไงบ้างนะคะ ยังไงท่านใดที่ดูคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามที่ช่องของเรานะคะ เราก็จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ อ่า โอเคนะคะ ตรงนี้เขาสามารถปรับระดับได้นะคะ เขาจะมีแบบเห็นไหมคะ อ่า ที่มันเป็นร่องๆแบบนี้นะคะ อ่า แล้วก็เขาก็จะมีทั้งสองด้านนะคะ ดังนั้นเวลาเราจะปรับค่ะ เราก็งอหาตัวค่ะ ตรงนี้เขาก็จะเกิดการหย่อนนะคะ แล้วเราก็เลื่อนนะคะ ตรงนี้ว่าเราต้องการแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตกันเลยนะคะ ในส่วนของเค้กอะค่ะ เราชอบกี่ชั้นก็สามารถทำตามความต้องการของเราได้เลยนะคะ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ ถ้าเราทำแตกต่างจากร้านอื่น มันก็จะเป็นลายเส้นของร้านเรานะคะ อ่า โอเค เดี๋ยวเราจะ วันนี้เดี๋ยวเราจะทำสองชั้นนะคะ เดี๋ยวขอเลื่อนกันนะคะ อ่า โอเค อันนี้ก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้านทั่วไปนะคะ ราคาก็น่าจะ อืม ร้อยนิดๆนะคะ ถ้าจำไม่ผิดหรือว่าเกือบร้อยประมาณนี้นะคะ อ่า ทีนี้เวลาจับนะคะ ให้จับตรงๆแบบนี้นะคะ เห็นไหม จับตรงๆ แล้วก็เวลาเลื่อยเราก็เลื่อยตรงๆแบบนี้ค่ะ อ่า อีกมือนึงเราก็ประคองเนื้อเค้กนะคะ เราจะไม่จับอย่างนี้เฉียงๆนะคะ เราจะจับตรงๆนี้ค่ะ เราก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงอะค่ะ เขาก็จะแบบ ผ่าไปของเขาเองเลยนะคะ อันนี้กล้องเราอาจจะสั่นหน่อยนะคะ เห็นไหมคะ อ่า เลื่อนมานะคะ อันนี้ชั้นที่หนึ่งนะคะ อ่า ต่อไปเดี๋ยวเราจะอีกชั้นหนึ่งเราก็เลื่อนนะคะ เลื่อนเขาลงมา หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ห้า ยังใหญ่สูงไป สาม อันนี้เราก็จะจำบันไดนะคะว่าเขาอยู่ขั้นที่เท่าไหร่นะคะ อ่า โอเคนะคะ อันนี้เราก็เลื่อยเข้ามาค่ะ จับให้ถนัดก็แนะนำจะตัดตรงนี้นะคะ อ่า โอเคนะคะ ประมาณนี้ก็จะได้แล้วนะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดตอนที่เราเฉือนเข้าเรากลัวเนื้อเค้กมันยุบอะค่ะ เราก็สามารถใช้ตัวนี้ค่ะ เลื่อยเบิกทางเขาก่อน แล้วเราก็ใช้ตัวนี้เลื่อยตามก็ได้ อันนี้ ในวิดีโอนี้ค่ะที่เราดูเฉือนง่ายเขาเป็นเนื้อเค้กแอดมินไปแช่แข็งมา เพราะว่าเราได้ทำสต็อกเนื้อเค้กไว้นะคะเขาก็จะมีความเซตตัวนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำเนื้อเค้กที่เราสต็อกไว้ค่ะ มาตกแต่งหน้าได้เลยนะคะ ข้อดีของการทำสต็อกเนื้อเค้กก็คือหลังเลิกงานมาค่ะ เราก็มาปาดครีมตกแต่งหรือว่าจะกวนซอสส้มแล้วก็ตกแต่งได้เลยนะคะ ก็จะลดขั้นตอนในการชั่งตวงผสม แล้วก็ในส่วนของการอบอะค่ะ หากเรามีเวลาว่างเสาร์อาทิตย์เราก็สามารถทำได้เลยนะคะ ในส่วนของสูตรอื่นทำได้ไหมตรงนั้นแอดมินไม่สามารถการันตีได้ แต่สูตรนี้แอดมินก็คือผ่านการทดลองแล้วก็ทำขายมาแล้วนะคะ เนื้อเค้กแช่แข็งเขาก็จะไม่ได้แข็งมาก เขาก็ยังมีความแบบว่านุ่มตัวอยู่นะคะ แล้วก็ ถ้าเป็นเนื้อเค้ก butter ค่ะ เขาอาจจะมีมีมีความแข็งมาก แต่อันนี้ของเราจะเป็นเนื้อเค้กชิฟฟ่อนนะคะ ยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามชมนะคะ คลิปหน้าว่าเดี๋ยวเราจะมาแชร์ไอเดียในเรื่องของด้านเค้กอะไรบ้างนะคะ